สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊ทาค่ะ อร่อยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะนะ นี่ก็จะมีมะระ มีถั่วงอก แก้มใบโหระพา ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ พิเศษ 70 บาทชามนี้ อร่อย เตี๋ยวไก่มะระ ทำอร่อย มะระหวาน ใบโหระพา เราจะให้เส้นนิดเดียวให้ไก่เยอะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขึ้นชื่อนะก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ขายดี อร่อย ไก่เขาเปื่อยดีนะ รสน้ำอร่อย กินน้ำเปล่า มะระอร่อยนะมะระหวาน
มะระที่ไหนหวาน ขมก็คือขมมะระขม
มะระหวานอร่อย
โกหก
อร่อย โหระพาก็อร่อย
มะระขมแต่อร่อย
ตรงข้ามกันนะ
หืม
ตรงข้ามกันนะ มะระหวานก็ตรงข้ามมะระขม อืมอร่อย ซดน้ำ ซดน้ำร้อนๆชื่นใจ ก็จะมีชามตั้ง50 ถึง 70ถ้าสั่งพิเศษก็เพิ่มตังค์ รสอร่อย ต้มไก่เปื่อยๆ ก๋วยเตี๋ยวมะระไก่ตุ๋น มะระอร่อย
ไม่ใช่เขาได้กินข้าวยัง
อืม
โทรก่อนเผื่อจะได้พาแม่ไปซื้อต้นไม้ด้วยเลยจะได้ไม่ต้องรีบกลับ
อืมอืมอืม เดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวไปฝาก เอาเกาเหลาไปฝากเขา สั่งใส่ถุงไปเกาเหลา
หลับแล้วมั้ง
เกาเหลาไก่ของเจ๊พา
หลับ แม่ยังไม่รีบกลับใช่ไหมจะพาไปซื้อต้นไม้ก่อน จะได้ไม่ต้องออกมาหลายรอบ
อืม
เดี๋ยวแวะโลตัสตรงนี้ก่อน ซื้อของ
คืออะไร
ซื้อนี่ ซื้อของอะแม่อยู่ในรถนั่นแหละ ซื้อกาแฟให้นะชัย
อืม
ซื้อกาแฟให้นะชัย
อืม
โลตัสถ้าแม่ไม่เดินแม่ก็อยู่ในรถ
อืม
ลำลงไปแป๊บเดียว
แซ่บหลายเด้อก๋วยเตี๋ยว แซ่บแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้คนกินติดใจทุกคน กินมะระก่อน มะระหวาน
แม่โทรบอกให้ยายให้น้ำหมูไปหาหมอดิ
ถ้าผ่านมาไม่พลาดนะโอกาสเนี้ย ก็จะโทรบอกอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนบ้านมีเน็ต อยู่นี่ไม่มีเน็ต
กลับไปบ้านรีวิวจานให้หน่อยนะ
อร่อย มากินน้ำกันจ้าแซ่บแซ่บ สั่งพิเศษนะชามเนี้ย แซ่บหลายน้ำมันแซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยวจน น้าชัยเขากินแบบไม่ปรุงเลยนะ
น้องเขากินแบบไม่ปรุง
ตำไม่ปรุงเหรอ
อืม
ไก่เขาเปื่อยดิ
เขาปรุงมาอยู่แล้วอ่ะเราจะไปใส่เพิ่มมันก็เสียสุขภาพ
กินเบิร์ดซ้ำเหรอ อิ่มพอดีเลยได้เยอะ พิเศษ ผ่านมาทีไรไม่พลาดนะร้านเนี้ย มะระหวาน ถั่วงอกก็กรอบ อร่อย ขอบอกอร่อย มีกระดาษไหม กินเบิร์ดซ้ำพอดีเลยจบพอดี แซ่บหลาย สดน้ำฮ้อนๆ สะใจ กระดูก หมดชามแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ